ครับ test run สกรูลำเลียงวุ้นของ พี เค นะครับ ที่ สระบุรีอ่าตรงนี้ มอเตอร์ อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นมอเตอร์เป็นสเตนเลสนะครับ สกรูลำเลียง ไปอ่า เงียบมากไม่มีติดขัดเลยนะครับ ดูด้านข้าง การ เก็บงานล้างสเตนเลสอยู่นะครับ เอ่อขึ้นไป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  ครับจุดนี้เป็นจุดขึ้นลงครับปรับองศาได้ ตามที่ลูกค้าขอร้องมานะครับ เพิ่มเติมมาก็แถมให้ นะครับในจุดหมุน สกรูนะครับ หมุนขึ้นไป ด้านบนเดี๋ยวล้างความสะอาดอีกที เป็นใต้ท้องที่ลำเลียงวุ้นเป็นแผ่นหรือเป็น เหล็กมาก็ได้นะครับ อ่านะครับ ด้านหนึ่ง ครับ ขึ้นมาคือ คือทางออก ทางออกทางออกทางออก ดันสกรูดันมาแล้วก็ดันของมา คนเป็นแบริ่งนะครับ ปืน ด้านนี้ จุดขึ้นลงนะครับองศา ปรับองศาได้มีล้อ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ อ่ามีมีจุด ตอนที่หยุดก็มีตัว เกลียวเร่งนะครับ เกลียวเร่งทำให้ stop ไม่เคลื่อนนี่มอเตอร์นะฮะ แข็งแรงมอเตอร์อย่างดี มีฝาครอบโซ่อย่างดี นะครับด้านล่างฮะ คือ คือ ลำเลียงขึ้นไปนะครับ ก็ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ครับโอเคโอเคหยุดเครื่องได้ครับขอบคุณครับ เบิร์ดปิดได้เลย